วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เด็กๆทำอะไร
หมูกระทะจ้า
วันนี้เลี้ยงหมูกระทะ
สิกินหมูกระทะ พี่นะ
เขาอันนี้ซื้อซื้อเป็นชุดมาตีพัน
อากาศร้อน
อืม
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุด ชุดละร้อย
ร้านร้านอร่อยที่สุดในเมืองพาน
ชุดละร้อย
อำเภอพาน
มันสองโลคนนี้แม่
โอ้โหสองรถได้กะ
เออ
น่าจะประมาณสองโลแต่ว่า
กิโลเก้าขีด
อ๋อ
กระปุกแหมน่าจะประมาณโลแปดเนาะ
อืม โลเก้าขีด
ครับ นี่มื้อนี้ไปซื้อปลาหมึกมา
ปลาหมึก
นี่พาให้เบิ่ง
เจ้าอ้วน ปลาหมึก
ไข่โอ้โห
หมึกไข่
ไข่ทุกตัว อันนี้ดำๆนี่หมึกมันเด้อ
ฉี่มัน
นี่ การใส่ไข่ปลาหมึก ถูกวิธีบ่บ่ฮู้นะ แต่ว่าอันหมู่นั้นเขาบ่กินเขารู้สึกว่ามันเหม็นเอาที่เอาออก
ออกกินแต่อันกินอันแต่เฮาที่
แล้วก็ ดึง แม่นแล้วก็ดึงกระดูกมันออก นี่เห็นนะ
อืมใส่ออกไปเลย เอาเฉพาะที่เรากินค่ะ
นี่เสร็จแล้วแพ้ไว้
เห็นแล้วทายแล้ว อันที่แพ้ไว้นะ
เบิ้งเบิ้งนี่เบิ้งนี่ปลาหมึก
ไข่เป็นสโตติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวหบหน่อยเขาต้องกินหกตัว
คนละตัว
คนละตัวอันนี้หนวดมัน
นี่หนวดหนวดละแซ่บ
อันนี้หนวดเออกมาเฮ็ดผ้าละ เดี๋ยวซี่ล่างซี่ล่างเกลือให้มันหายขาว
วันนี้วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์
มันหยุดมันหยุดยาวอาทิตย์นี้หยุดยาว
เด็กๆเฮ็ด เอ่อมื้ออื่นก็หยุดอีก หยุดชดเชยพากันเตรียม กินหมูกระทะซั่น
มันหยุดเราต้องทำกับข้าวกินโอ้ไข่เหมือนกันแต่ไข่น้อย
อืม
ไม่ไข่ทุกตัว แต่ไข่เหมือนกันนี่ลูกชายยายแววทำกับข้าวเป็นทุกคนไม่ต้องกลัว
อืม อะ อะไรจ๊ะ
ไปแอลวะ
แต่แอดไปไหนมา
แล้วน้องอิงมาเป็นยังไงสนุกไหม
ไปแอลไหนนะ
อีกมาตะเวนแล้ว
ลักไปเที่ยวอีกแล้ว คนเฒ่า
นี่เขาหาปลาแต่
อืม
ว่าทายเมื่ออ้วนก็มีเขาหาปลาได้ก็
นี่มีแต่ปลาขาวตัวซ้ำนิ้วมือนี่
อืม
เอาไว้มีอันนี้ตับค่ะ
อืมส่งกันเลย
ไม่ใช่
นี่ย่างเกลือ
แต่มันเป็น มันเป็นหมูมะ
พุ่นทุเรียนสอบ สอบเอามาให้ ยังไม่ทันได้พาจ้ะ แตกแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวจะจัดการกันเด้อ อากาศร้อนตะเวทเฮ็ดโต๊ะพี่น้อง มาจ้ะพามเรียนนะจ๊ะโทรหาหลานเป็นหลานมากิน
หึกูตัดไปก่อน
ตัดไปกระโทรไม่กับพ่อเพื่อสัญญาณมันก็หลุดเดี๋ยว
แต่เอาขอสวยๆนะ แม่มาต้อยพอกะ
มันแตกแล้วนี่
กะ
เนาะ
มันแตกแล้วก็สุกแล้ว
จ้ะเขาพาอีกก็แบบเจ๊กะตัดหัวตัดใต้
บ่ถ้ามันแตกแล้วก็สีกเลย
อืมเก่งละไอ้อะ
เอาถุงมือมาก่อนมาดีกว่า
ได้กินป่ะเนี่ย
ไม่ค่อยใช่มันมีเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องโทรจะได้
เสียบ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 พ่อ
โอ้เออป้าไปสักครั้ง
อ๋อนี่เนาะ
ไปไหมน้องน้ำ
ต้องเอาผ่ามาห้องบ่พี่ให้กินมากินจ้ะไอจีก็ไปนอนเชียงรายมื้อนี่
ถ้าถ้ามาเจ้ากับมาเด้อเจ้า
น้องไอจีก็ไปนอนเชียงรายพุ่น
ไอจีไปเจียงไฮ้โอเคจ้ะมาเจ้ากับมาเด้อ
เข้าไปใส่ก่อน
เขาจะไปกินข้าวบ้าน
บ่ต้องเอาดอกพี่น้องเอ้ยคลิปทายทุเรียนเนี่ยทายทาแล้วแล้วจะค่อยสิเอาให้เบิ่งมันพายากเหลือเกินต้องอยู่กับพาโลดซั่นเพื่อความลำบาก
มันดูลำบากดี
ปิ้งกับแม่เรียบร้อยแล้ว
กว่าจะได้กิน
นี่
หกตัวก็ได้ปิ้งเอาคนทางไฟเลย
เอาท่านอยากเข้าเลยเนาะ
ผมก็แค่กินแค่มาทางไฟไว้เห็นทางมันแดงมันหอม
โอ้มันจะอันนั้นนะ
โอ้
จ้ะ
ดัง
อืม
เอ๊ะอันดังไฟอันหัวเป้าไปทางไหนวะ
ดังว่าซะ ทั้งลูกทั้งพ่อดังไฟกับเป็นพี่น้องใส่อันแคบหัวแคบเข้าออก
ว่ามันคนละสูตรครับ
ควัดออกเลยอ่ะ
วัดยาก
โอ้ สวยสวย
สวยๆชิมเลยกรอบนอกนุ่มในหอมอยู่อาจจะล้ำอยู่นี่นะ
น้อยสี่ร้อย
เด็กๆรอกินเดียว
เด็กๆรอกินอะเด็กเข่าน้ำมาเฮ้ยเบาเบาหน่อยเลยหน่อยมาเฮ้ยมากินเฮ้ย
อืมเดินกล้องหน่อย
เป็นยังไง
แซ่บ
เดินกล้อง
มันดี
อืม
อืมมันต้องแบบอืมมูนี่ก็มักมูนี่มักเละ
น้องมากหวาน
อะนี่มึง
ครับ
นี่ดอกแซ่บ
อืม
อืมครับ
นี่ถึงตอนแบบได้แก๊สเนี่ย
นะก็ตึง
กลับก็แต่เปลือกหนาอยู่นะเนาะ
ไป ไปเอานั่นมากิน
เจ้าสวนทุเรียนผิดหัวกับเมียนี่ข้อหัวอีก
เอาในตู้เย็นมา
เนาะ
เอาอันที่บอกแล้วจ้ะ
อันนั้นมักสิมา
นั่นหมดซื้อมา
เป็นน้ำทุเรียน พ่อหัวใจ
อ้ายก็ซื้อมาน้องก็ซื้อมามือเดียวกัน
ชวนกัน
ซื้อมาต่ำกัน
ที่จะซื้อคนละมือหนู
ล่าล่าเขาสอนหนังกินตักแรกนะเนาะ
อืม
นี่มาซื้อมา อันนี้โลละห้าร้อยห้าสิบบาท นี่นะ
อืมกินเลย สู้พี่น้องกินเลย
มันมีโลละหกเจ็ดร้อยก็มี แต่บ่มีปัญญาสิ <laughs> กินพอมันหายอยากก็พอแล้วเนาะอืม
แล้วมีปัญญาให้ซับ
ตัวขอนิ่มๆเลย
ได้กินตำนี่ก็ดีแล้ว
เป็นคอ อันแรกนี่แข็งแข็งๆชอบอืม
เขาไปใส่ก็เอานั่นลงเลย
อืม อืมหวานหวาน
เอาสิไปหายิ้ว
อืมชิมของมัดเบิ้งจ้า
อืมทาน
ยุงมาเลย
ตาย
อืม
เอาละ
เอา
มันจันเข้ามา
กัน อืมเขาบอกว่าเนื้อไก่ฉีก
แซ่บจ้ะ
เม็ดน้อยมาก
หวาน
เบิ้งอันนี้ของมัดซื้อมาตรงไหน
เนาะ
โอ้โหแม่ อือหือเม็ดน้อยเดียว
แม่ แม่อันนี้
พอหน้า
อันนี้ก็หน่วยน้อยหน่วยน้อยแต่
ได้เกี่ยวหน้าแม่
คน
เม็ดใหญ่นะที่ชอบซื้อมาเนี่ยมันเปลือกบางตัวของหมด
อันนี้ตา น้อยเดียว
อืม
เม็ดน้อย
อืม
เนี่ยอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เดียวกัน
อ๋อนี่หน่วยเปลี่ยนมันอยู่นี่
อืม
อันนี้ก็เอาพุ่นเนาะ
อืมอืมหวานอร่อยเลยนะ
เขาบอกกินมันเจอข้าวแรง
เออเออให้กินทุเรียนหมูกระทะไม่ได้กิน
ผมกินหมูกระทะแต่กำมากินทุเรียนกันแล้วพี่น้องครั้งแรกของปีจ้า
อืม อืม
มาเด้อค่ะ FC สุขุมทุกคน
ปีนี้กำลังได้กินนี่แหละแซ่บแซ่บ
อืม หวาน หวานหวาน
ซึ่งเสียมันค่อยมันค่อยได้กินง่าย
อืมแบบ
อืมมันอย่างเดียวกันเนาะ
เนี่ยเดียวกันกับโยกมันให้แบบมาเละคืน อืมอันแบบ
นิ่ม
อืมออก
นี่ก็ยังหนาวแล้ว
อืม
อืม
แบบ อันนี้ร้านประจำอยู่ตลาดร้านเมืองไม่เคยผิดหวังเลยไปซื้อร้านนี้
อืม
อื้อหือเหนียวยังหนา
นี่กินของลูกไซส์หล่าซื้อมา
มีลูกสายไง
อันอันนี้ลูกไซส์ไงไซส์กบแต่กระแซบทั้งสองนะจ๊ะ
เป็นชอบดูดเม็ดเนี่ย
อ่ะ
ดูดเลย
ชอบประมาณนี้กับมันมัน
อืมอัน
หวานมัน
อืม
ของชอบมัน
เนาะ
เราชอบมันแล้วของมันมันจะหวานกว่า
เอามักจุดดูดเม็ด
อืม
มักดูดเม็ด
อืม อืม กินกินให้คุ้ม
เอาแม่จะเว็บ
พ่อ
เด้อ
มาชิมของลูกไซส์หล่าดู
จิ้มของวัดนะที่มาตื้อมาให้นะเฮ้ย
เรียกหมดนะ
เอามาแรงเนี่ย
กินเลยกินเลยไหม
ตาเวทย่านย่านกินก่อนย่านกินหมูกระทะไม่ได้
บอชอบ พ่อชอบนะ
กินของหวาน
พ่อชอบกิน เอาทุเรียนไปกินทั้งห้อง ลักลักลักลงมาสองสามทุ่มกำทุเรียนขึ้นไปกินทั้งห้อง อืมแต่อิ่มแน่นอน
อืมมีกัดต่อ
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า
เฮ้ยอืม เอาแล้วเดี๋ยวเราทำอะไร
นี่ก็พอแล้วเนี่ยสำเร็จ
อืมนี่เอาไว้กินหลังอาหาร
ตากินหลายก็มู
บ่แลมันเอาให้
มากินอะไรก็มัว
เมื่อเจ้าจะกินหลายๆมันสิ
ก็พอแล้วเนี่ย
อืม
น้ำตาล
น้ำตาลขึ้น
แม่นเอาให้อีกก็ถึงบ่เอาแล้ว
เบาหวาน
เลยเลยเอาเลยเอาแล้วว่ะ
เลยเลยเอาเอาแล้ว
เดี๋ยวมันอิ่ม
บ่เอามื้อเนี่ยถ้ามื้ออื่นเอาอยู่
อิ่มแล้ว
เมื่อคืนนี่ตากินทุเรียนตอนสามทุ่ม
เข้าห้องแล้ว
วัดเอาไปให้
เอาไปให้บ่มีปฏิเสธจ้า
บอ
ของมาก
บอ
บ่มีว่าเบาหวานที่ขึ้น
หลับแล้วนะหลับแล้วนะมาเปิดไฟบอตามาเปิดไฟแล้วกินเลย
แต่ถ้าของบ่มักนี่ย่านเบาหวานขึ้นบ่กิน
โอ้มะม่วงอุตาดกเด้อพ่อสองต้นนี้ปลูกไว้พุ่นน่ะ
อืมแม่นี่มีอยู่เนี่ยรู้ใจกัน
มีอยู่
อืมจ้า
มีแม่นแล้ว นี่นี่
เออเขียนหน่อย
นี่คนน่าฮักเลยพูนี่
คือไอจีนั่น
อืม
สอบซื้อทุเรียนมาคือคือลูกมันน่ะ
นี่
เอาไอ้ที่ไปเชียงรายบ่กลับติ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปนอนวันเกิด
อืม
มันเกิดมา
แมนวันเกิดนี่
ไปถึงพ่อก็บอก
อืมอืมอ๋อไปสามคนพ่อแม่ลูก
สามคนพ่อแม่ลูก
นี่เที่ยวกัน
อืม
อืม
เม็ดน้อยๆหนึ่งเนาะ
อืมแล้วเอาเนี่ยกินเบิร์ด อืมเอาไปกินด้วยกับแต่ตุ๊ปแวร์
อืม
ตอนแรกไว้ใจยังเก่ากันได้แล้วเนาะ
อืม
ปิดแล้วนะ
ลำ
ป้ามองถึงจะสามพันนี่บอกว่าเอาแลบอีเลย
ได้
อืม
อะไร
อืม
อืม
เอออิ่มอิ่มเลย
อร่อยมากเลย
หมูกระทะสองโลไปไอ้ก็ประมงประมึกมันนั่นอีก
หมูกระทะไปมื้อพาทุเรียนมากิน
อืมอิ่มอิ่ม
เวลา เวลายังกินดีๆ กิน
อืม
มื้อเดียวกันแมันปะ
อืม เวลาอั่นมื้อหยังกินบ่ดีนี่มักทุเรียนบ่ได้กิน
เพราะหยังเพราะว่าเด็กน้อยมื้อนี้ไปเชียงรายเมื่อวานเนี่ย
ไปทำบุญ
อืม
ไปทำบุญเขาก็เลยซื้อมาซื้อทุเรียนมานำซอบก็ซื้อมาจัดกันไหม
สำคัญว่าตอนแรกอะหมูกระทะว่าที่บ่กินดอกมันฮ้อน แล้วก็นี่หวานเขาบอกว่าร้านนี่แซ่บที่สุด
อันนี้แซ่บ
ในเชียงราย
ในในอำเภอพานเป็นแบบขายขายแบบซื้อกลับ
ทาน ปิดแล้วนะปิดแล้วนะ
ก็เลยอยากลอง
บ้าน เลยอยากลองก็เลยจัดมาสี่ชุด
ชุดละร้อย
ชุดละร้อย
ของซอบอะจะออกหวาน
มัน
มัน
หวานมันแต่ของไอ้บอนอะ
อัน อันนี้ว่า
แม่แม่
มันขนาดเลย
แม่สี่
ชีวิตคน
สี่ผิดคน เอิ้นซื้อลูกผิดคน
ของวิซอบมัน
ของไอ้ชอบมันของมัดที่หวาน
หวานน้ำ
นี่หวานน้ำอันนี้มันน้ำแต่ก็หวาน
เนาะ
แซ่บอยู่
แซ่บ อืม
เหลืออีกหน่วยหนึงนะจ้าพาไว้เอา
เออ
โอ้บ่ต้องพาให้มันแตก
ประมาณสุกค่ะ
มาสุดแค่นี้มา
ถูกต้น
แต่นี่บ่หอมจ้ะก็นี่มันหอม
หอมแค่เดียว อืมหอมอยู่
ก็นี่มันแป้งมันห่อน
เออ ไปเจอแบบ
อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายตาบ๊ายบาย
บายแล้ว
เพ่เพ่ bye bye เห็นละมือ
บ๊ายบายละ บ๊ายบาย ครับบ๊ายบาย